ผู้ตรวจการแผ่นดินนัดถกด่วนส่งศาลรัฐธรรมนูญตีความเรื่องเสนอชื่อพิธาชิงนายกซ้ำผู้ตรวจการแผ่นดินนัดถกด่วนส่งศาลรัฐธรรมนูญตีความเรื่องเสนอชื่อพิธาชิงนายกซ้ำผู้สื่อข่าวรายงานว่าเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก มีรายงานล่าสุดระบุถึง ผู้ตรวจการแผ่นดินได้นัดประชุมด่วนช่วงเช้าวันนี้ วันที่ ยี่สิบสี่ กรกฎาคม หกสิบหก เพื่อหารือวาระที่สำคัญ คาดว่าน่าจะเป็นคำร้องของสองนักวิชาการที่ขอให้ส่งเรื่องไปยังศาลรัฐธรรมนูญให้วินิจฉัยการลงมติของที แอบประชุมร่วมกันของรัฐสภาว่าการเสนอชื่อ นายพิธาลิ้มเจริญรัตน์ สสบัญชีรายชื่อและหัวหน้าพรรคก้าวไกล กิโลกรัม เป็นนายกรัฐมนตรีเป็นการเสนอญัตติซ้ำหรือไม่ โดยภายหลังที่นายพรชัยเทพปัญญา นักวิชาการอิสระและนายบุญส่งชเลธรอาจารย์คณะนวัตกรรมสังคม มหาวิทยาลัยรังสิตใช้สิทธิตามรัฐธรรมนูญมาตรา สองร้อยสิบสาม เข้าชื่อเพื่อขอให้เสนอเรื่องพร้อมความเห็นต่อศาลรัฐธรรมนูญให้พิจารณาวินิจฉัยว่าการที่ที่ประชุมรัฐสภาในวันที่ สิบเก้า กรกฎาคมมีมติว่าการเสนอชื่อนายพิธาเพื่อให้สมาชิกรัฐสภาลงมติเป็นนายกรัฐมนตรี ตามข้อบังคับการประชุมรัฐสภาพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ข้อที่ สี่สิบเอ็ด เป็นการเสนอญัตติซ้ำนั้นเป็นการกระทำที่ละเมิดต่อสิทธิและเสรีภาพตามที่รัฐธรรมนูญคุ้มครองไว้หรือไม่ และหากศาลรัฐธรรมนูญรับคำร้องก็ขอให้มีคำสั่งไปยังที่ประชุมร่วมกันของรัฐสภาให้ยุติการเลือกนายกรัฐมนตรีออกไปก่อนจนกว่าศาลรัฐธรรมนูญจะมีคำวินิจฉัย โดยคำร้องของนักวิชาการทั้งสองระบุว่าการลงมติของที่ประชุมรัฐสภาว่าไม่สามารถเสนอชื่อนายพิธาซ้ำได้ เนื่องจากเป็นการเสนอญัตติซ้ำ โดยอ้างข้อบังคับการประชุมรัฐสภาข้อที่ สี่สิบเอ็ด มองว่ารัฐธรรมนูญกำหนดการเลือกนายกรัฐมนตรีไว้เป็นการเฉพาะตามรัฐธรรมนูญ มาตรา หนึ่งร้อยห้าสิบเก้า ประกอบมาตรา สองร้อยเจ็ดสิบสอง และตราบใดที่กระบวนการเลือกเลือกนายกรัฐมนตรียังไม่เสร็จสิ้น ผู้ได้รับการเสนอชื่อเป็นนายกรัฐมนตรีย่อมสามารถถูกเสนอชื่อได้เรื่อยๆ ดังนั้น มติที่ประชุมรัฐสภาจึงเท่ากับรัฐธรรมนูญถูกละเมิดโดยข้อบังคับการประชุมรัฐสภาข้อ สี่สิบเอ็ด หรือไม่ จึงขอให้ผู้ตรวจการแผ่นดินส่งเรื่องให้ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัย พร้อมกันนี้เวลาประมาณ สิบสี่นาฬิกาสามสิบนาทีผู้ตรวจการแผ่นดินจะมีการแถลงผลการประชุม อย่างไรก็ตามสำหรับการเลือกนายกรัฐมนตรีครั้งที่สามนายวันมูฮัมหมัดนอมทาประธานรัฐสภา ได้นัดลงมติเลือกนายกรัฐมนตรีในวันที่ ยี่สิบเจ็ด กรกฎาคมนี้